แฟรงค์ลัมพาร์ดแล้วก็อันโตนิโอคอนเต้เนี่ยเป็นกุนซือที่มีแคนดิเดตครับจะเข้ามารับงานคุมทีมนิวคาสเซิลหากเทคโอเวอร์ได้สำเร็จ ซึ่งตอนนี้ก็เทคโอเวอร์สำเร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดูว่าจะมีการปลดสตีฟบรูซเลยหรือเปล่าโมแวร์เนอร์ที่เขาไปให้สัมภาษณ์กับ Sport Business ครับเกี่ยวกับอนาคตกับเชลซีแล้วก็เรื่องของการย้ายทีม
Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์ม3บาท5บาท กับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ รวมไปถึงเรื่องราวที่น่าสนใจถ้ามีข่าวไหนที่เป็นข่าวใหญ่เนี่ยก็จะหยิบยกมาเล่าให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในยามเช้าแบบนี้ในช่วงของ Blues Today นะครับ แต่ก่อนที่จะไปติดตามข่าวการ Take Over ของ Newcastle รวมไปถึงเรื่องราวของเชลซีที่วันนี้มีมาฝากกันพอสมควรเลยนะครับ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ แล้วก็ตอนนี้ Suzuki ปลดล็อกทุกเงื่อนไขส่งท้ายปีกับแคมเปญพิเศษครับ SuzukiDealDDay ครับ ออกรถยนต์ Suzuki ทุกรุ่นวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะครับ พร้อมรับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่าสูงสุดถึง 50,000 บาท แล้วก็รับเพิ่มครับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 3,000 บาทนะครับ พิเศษสุดครับ ถ้าทดลองขับรถยนต์ Suzuki ก็จะได้รับของสมนาคุณฟรีจำนวนจำกัดนะครับ สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือว่าที่ www.suzuki.co.th แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดารวมไปถึงสิงห์ยูสุโซดาอย่าลืมซื้อแช่ติดตู้เย็นเอาไว้ก็เรียกว่าดูฟุตบอลจะได้สดชื่นกับเครื่องดื่มจากผลิตภัณฑ์ของสิงห์ด้วยนะครับ แน่นอนครับข่าวแรกที่เราจะพูดถึงก็น่าจะเป็นข่าวในช่วงดึกที่ผ่านมาเวลาบ้านเราก็ประมาณสัก 5 ทุ่มครึ่งเที่ยงคืน เกี่ยวกับการเทคโอเวอร์ของสโมสรนิวคาสเซิลนะครับแฟนเชลซีอย่างเราก็จะไม่ติดตามไม่ได้เลย เพราะว่าโอ้เจ้าของใหม่ที่มาเนี่ยเป็นกลุ่มทุนชาวซาอุดิอาระเบีย แล้วก็ต้องบอกว่ามีเม็ดเงินมหาศาลเดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยผมจะพูดถึงจำนวนเงินที่เปรียบเทียบกับประธานสโมสรของทีมอื่นๆว่ามันแตกต่างขนาดไหนนะครับ โดยที่มีเรื่องของกราฟิกเข้ามาด้วย ก็ในส่วนของนิวคาสเซิลเนี่ยได้เจ้าของใหม่จาก Premier League ยืนยันอย่างเป็นทางการไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยนิวคาสเซิลได้เปลี่ยนจากไมค์แอชลีย์นะครับเป็นกลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบีย ซึ่งกลุ่มทุนกลุ่มนี้เนี่ยพยายามเข้าจะซื้อนิวคาสเซิลมาแล้วรอบแรกถ้าเราจำกันได้นะครับ แต่มันมีข้อพิพาทกับ beIN Sport ซึ่ง beIN เนี่ยเป็นของกาตาร์แล้วก็ beIN เนี่ยก็ถ่ายทอดสด Premier League อยู่นะฮะทำให้ ทาง beIN กับกาตาร์แล้วก็กับทางซาอุมีปัญหากัน แล้วก็ทางซาอุก็ไม่ได้ถ่ายทอดสดดูฟุตบอล Premier League มาเป็นเวลากว่า 4 ปีแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ปรากฏว่าเคลียร์กันได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลุ่มทุนนี้ เขานำโดยกองทุนเพื่อการลงทุนสาธารณะ หรือว่า Public Investment Fund นะครับ ก็สามารถพิสูจน์กับ Premier League ได้แล้วว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรัฐบาลของซาอุดิอาระเบียที่ถูกกล่าวหาเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชน เพราะตอนนั้นน่ะมันมีข่าวเรื่องของนักข่าวที่โดนฆาตกรรมด้วยนะครับ แล้วก็เขาก็มองว่าเฮ้ยซาอุเข้ามาเนี่ยจะมีความอันตรายหรือเปล่านี่จากข่าวนะครับ แต่ว่าตอนนี้เคลียร์ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วว่าไม่เกี่ยวข้องกับ เรื่องตรงนั้นนะฮะซึ่งการเทคโอเวอร์ครั้งนี้เนี่ยก็จะใช้เงินประมาณ 90 ล้านปอนด์นะครับ ก็ถือว่าเป็นเม็ดเงินที่เข้ามาเดี๋ยวเทคโอเวอร์ปุ๊บเนี่ย รับรองนิวคาสเซิลเสริมทัพแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของเจ้าของกลุ่มทุนเนี่ยก็มีเงินมหาศาลในการที่จะให้ประธานสโมสรใช้งานเต็มที่ให้ผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาเนี่ยแล้วจับจ่ายใช้สอยได้เต็มที่ ซึ่งข่าวในฟุตบอลลอนดอนเนี่ยเขาก็ตีข่าวว่าแฟรงค์ลัมพาร์ดแล้วก็อันโตนิโอคอนเต้เนี่ยเป็นกุนซือที่มีแคนดิเดตครับจะเข้ามารับงานคุมทีมนิวคาสเซิลหากเทคโอเวอร์ได้สำเร็จ ซึ่งตอนนี้ก็เทคโอเวอร์สำเร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดูว่าจะมีการปลดสตีฟบรูซเลยหรือเปล่า เพราะว่า พอเทคโอเวอร์ปุ๊บเนี่ยมีเวลาอีกประมาณแค่ 10 วันเท่านั้นนะครับ ก่อนที่ Premier League จะกลับมาลงสนาม ผมเชื่อว่าสตีฟบรูซจะได้ทำงานไปก่อน แต่ถ้าผลงานแย่ หมายถึงว่าเข้ามาเทคโอเวอร์ปั๊บแล้วก็ผลงานไม่ดีมกราคมมีโอกาสโดนปลดนะครับสำหรับทางสตีฟบรูซหรืออาจจะไม่รอก็ได้นะครับ ไม่ต้องรอถึงมกราคม อาจจะเข้ามาปั๊บเนี่ย ปรากฏว่าสตีฟบรูซแกพาทีมชนะรวด อันนั้นจะไปปลดแกก็กระไรอยู่ เห็นว่าแฟนนิวคาสเซิลตอนนี้เนี่ยทั่วเมืองกำลังฉลองเลยกับการได้กลุ่มทุนรายใหม่เข้ามานะครับ ส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจของเชลซีเนี่ยก็มีข่าวว่าหลายสโมสรกำลังติดตามสถานการณ์เกี่ยวกับอนาคตของอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับ ล่าสุดเนี่ยมียูเวนตุสแล้วก็สเปอร์ที่ให้ความสนใจในตัวของรูดิเกอร์นะครับ ขณะที่เชลซีครับ อันนี้เป็นข่าวจากคอเรียเดโลสปอร์ตนะครับ บอกว่ากำลังมองหาสโมสรที่สนใจจะคว้าตัวเกป้านายทวารมือ 2 ของทีม มากกว่าที่จะปล่อยด้วยสัญญายืมตัวในเดือนมกราคมนี้ อันนี้เป็นข่าวจาก Corriere dello Sport นะครับ แล้วก็ข่าวก็บอกว่าเขาบอกเหมือนเป็นความฝันของเกป้าลิซาบาลาก้านะครับในการเซ็นสัญญากับลาซิโอ ซึ่งเกป้าเนี่ยเต็มใจที่จะกลับไปร่วมงานกับมาริโซซารีอีกครั้งที่ลาซิโอนะครับ ก็ข่าวนี้บอกเลยฮะว่าฟังหูไว้หูแล้วก็เป็นสื่อจากอิตาลีอย่างเกาโชเมอร์คาโตเพราะฉะนั้นแฟนเชลซีอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อซะทีเดียวนะครับ แล้วก็ตอนนี้เหมือนสถานการณ์ของเกป้ากับการเป็นมือ 2 แล้วก็สลับกับเอดูอาร์เมนดี้ในจังหวะสำคัญเนี่ยผมเชื่อว่าเกป้าพอใจที่จะยังอยู่กับเชลซีต่อไป เพราะฉะนั้นข่าวนี้ตีไว้เป็นลือก่อนเลยนะครับ ขณะเดียวกันครับ ข่าวจากทางเดอะซันนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นเรื่องของการซื้อขาย คือถ้าไม่ใช่เรื่องการซื้อขายเนี่ยข่าวเดอะซันก็ยังฟังได้เสมอนะฮะ ข่าวบอกว่าคริสเตียนพูลิซิชเนี่ยอาจจะต้องเผชิญกับสัปดาห์ที่สำคัญสำหรับตัวเขาเองในการต่อสู้กับอาการบาดเจ็บให้หายทันภายในสัปดาห์หน้า ซึ่งเชลซีเนี่ยกำลัง ใช้เวลาในช่วงพักเบรกทีมชาติเนี่ยยกระดับการทำกายภาพบำบัดเขาให้กลับมาลงสนามได้นะครับก็ในสัปดาห์ทีมชาติ2 วีคเนี่ยนะเจ้าตัวไม่ได้ไปเล่นกับทีมชาติสหรัฐก็เป็นช่วงที่กำลังฟื้นฟูสภาพร่างกายแล้วเราหวังว่าหลังจากเกมนี้เราเจอทั้งเบรนท์ฟอร์ดนอริชนิวคาสเซิลเกมกับเบรนท์ฟอร์ดอาจจะกลับมาไม่ทันแต่หลังจากนี้ที่มีโปรแกรมไม่หนักมากเราก็หวังว่าพูลิซิชจะสามารถช่วยทีมได้นะครับขณะเดียวกันครับสื่ออย่าง Daily Mail ก็รายงานว่าเรื่องราวของเตียโกซิลวารวมถึงแข้งบราซิลนะครับที่ตอนแรกเมื่อวานนี้เรานำเสนอไปว่านักเตะบราซิลหรืออาร์เจนตินาเนี่ยจะไม่ลงเล่นนัดสุดท้ายได้หรือเปล่าแล้วก็กลับมาช่วยต้นสังกัดได้ไหมล่าสุด Daily Mail รายงานว่าเตียโกซิลวาเนี่ยที่จะไปเล่นกับทีมชาติบราซิลเนี่ยจะไม่ได้กลับอังกฤษก่อนกำหนดนะฮะเนื่องจากทีมบราซิลเนี่ยปฏิเสธคำขอในการปล่อยตัวก่อนกำหนดและยืนยันว่านักเตะจะต้องรับใช้ชาติเตะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกทั้ง3นัดนะครับเพราะฉะนั้นเตียโกซิลวาที่หวังว่าจะกลับไม่เล่นในเกมกับอุรุกวัยให้ทันในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดหมดสิทธิ์แล้วนะครับบราซิลใช้ทั้ง3เกมนะครับขณะเดียวกันวงในเนี่ยใน สื่อจาก The Athletic ครับอันนี้เป็นสื่อที่น่าเชื่อถือได้อยู่แล้วเขารายงานว่ารูเบน ลอฟตัสชีกเนี่ยถูกทางโทมัสทูเคิลเรียกคุยเป็นการส่วนตัวโดยทางทูเคิลเนี่ยนะครับพูดในลักษณะที่ว่ารูเบนเนี่ยเป็นผู้เล่นคนพิเศษสำหรับเขาแล้วก็ทูเคิลไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่ารูเบน ลอฟตัสชีกเนี่ยทำไมถึงไม่ค่อยได้เล่นให้กับเชลซีมากเท่าที่ควรในช่วงก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นถ้าบทสัมภาษณ์แบบนี้เราเห็นได้ชัดว่าความสัมพันธ์ระหว่าง รูเบน ลอฟตัสชีกกับทางด้านของโทมัสทูเคิลถือว่าค่อนข้างจะแนบแน่นนะครับแล้วเราก็เป็นแฟนเชลซีต้องคอยติดตามดูครับว่าสุดท้ายแล้วฟอร์มที่ดีที่สุดของรูเบน ลอฟตัสชีกตอนยุคซารี่เนี่ยทางทูเคิลจะทำให้เขาคืนร่างกลับมาได้หรือเปล่านะครับก็นี่แหละฮะเป็นจุดเก่งที่ผมเคยพูดในไลฟ์ทุกครั้งว่าทูเคิลเนี่ยเป็นกุนซือที่ดึงศักยภาพผู้เล่นออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมเราเห็นแล้วจากอันเดรสคริสเตนเซนเราเห็นแล้วจากอันโตนิโอรูดิเกอร์หรือแม้กระทั่งจอร์จินโญ่ที่ในยุคแลมพาร์ดก่อนหน้านี้โอ้โดนแฟนบอลบ่นกันยับเลยเนี่ยแหละครับทูเคิลจะดึงร่างของทางรูเบน ลอฟตัสชีกกลับมาได้หรือเปล่าถ้ากลับมาได้ก็จะเป็นหนึ่งในกองกลางที่ผมก็เคยพูดในไลฟ์ครับว่าจะเป็นทางเลือกที่ดีเพราะหนึ่งเขาเล่นลูกกลางอากาศได้แล้วก็สไตล์ก็ค่อนข้างจะแตกต่างกับเมสันเมาส์อยู่พอสมควรนะครับก็หวังว่าเขาจะกลับมาได้นะสำหรับรูเบน ลอฟตัสชีกส่วนเรื่องที่เกริ่นไว้ใน headline ของข่าวก็คือเรื่องราวของติโม แวร์เนอร์ที่เขาไปให้สัมภาษณ์กับ Sport Business ครับเกี่ยวกับอนาคตกับเชลซีแล้วก็เรื่องของการย้ายทีม ลองฟังดูฮะว่าแฟนเชลซีวิเคราะห์ว่าเขาจะย้ายออกหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าผมต้องต่อสู้อีกครั้งกับความท้าทายนี้แน่นอนครับผมอยากจะมีความสุขกับนาทีในการลงสนามมากขึ้นดังนั้นเนี่ยผมจึงพยายามอย่างเต็มที่ในการฝึกซ้อมช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมามันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับผมที่เชลซีผมตามหลังผู้เล่นคนอื่นๆอยู่เล็กน้อยนะครับแล้วก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนอีกครั้งอาชีพในการค้าแข้งเนี่ยมันมีทั้งขึ้นและลงนะครับมันไม่มีขึ้นเรื่อยๆตลอดหรอกคุณควรจะเรียนรู้แล้วก็ ยอมรับกับมันนะครับขณะเดียวกันเนี่ยแวร์เนอร์ก็ตอบคำถามเกี่ยวกับการย้ายออกจากเชลซีอันนี้เป็นจุดสำคัญนะครับลองฟังดูเขาบอกว่าผมไม่ได้บอกว่าถ้าผมไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริง10นัดหรือ15นัดก่อนวันคริสต์มาสแล้วผมจะย้ายออกจากทีมสิ่งต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วครับมากๆผมต้องมองภาพรวมเสียก่อน ผมถึงจะตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มันแน่นอนอยู่แล้วครับว่าผมคงไม่พอใจแน่หากไม่ได้ลงเล่นเลยและแน่นอนผมต้องการเป็นผู้เล่นตัวหลักของสโมสรใหญ่อ่ะลองฟังจากบทสัมภาษณ์ดูนะฮะหรือฟังไม่ทันก็ย้อนคลิปไปดูนิดนึงว่าบทสัมภาษณ์ของแวร์เนอร์เนี่ยเขาอยากย้ายออกจากทีมหรือเปล่าจากที่ แปลมาแล้วก็ฟังมาเหมือนติโมแวร์เนอร์ก็บอกว่าเอ้ยถ้าไม่ได้เล่นเขาไม่พอใจแน่แต่ว่าเฮ้ยเขาไม่ได้บอกนี่ว่าถ้าไม่ได้เล่นตัวจริง 10-15 นัดเขาจะย้ายออกเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าแวร์เนอร์จะยังเป็นแกนหลักของโทมัสทูเคิลถึงแม้ว่ามีข่าวกับบาเยิร์นมีข่าวกับดอร์ทมุนด์ในช่วงมกราคมนี้ผมเชื่อว่านี่น่าจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับขณะที่ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจมีทามี่อับราฮัมให้สัมภาษณ์กับฟุตบอลอิตาเลียซึ่ง เป็นบทสัมภาษณ์ที่ผมว่าน่าสนใจนะครับเขาพูดถึงนักเตะอังกฤษที่ ต้องใจกล้าหน่อยกับการย้ายไปเล่นในลีกต่างแดนนะครับเขาบอกทางเลือกที่ง่ายสำหรับเขาเลยนะครับในตอนนั้นคือการอยู่เฉยๆแล้วก็นั่งอยู่ที่ม้านั่งสำรองของเชลซีแต่เขาก็รู้ว่าตัวเขาต้องออกไปพิสูจน์ตัวเองแน่นอนว่าตัวเขามีความวิตกกังวลในการย้ายมาเล่นที่ต่างประเทศแต่นี่เป็นการตัดสินใจที่แสดงถึงความกล้าหาญของตัวเขาเองในการที่จะทำเขาให้คำแนะนำแบบนี้ครับผมอยากจะแนะนำนักเตะอังกฤษรุ่นที่อายุน้อยๆนะครับว่าอย่าไปกลัวเลยครับคุณรู้เกี่ยวกับตัวเองอยู่แล้วมันยากแต่ผมชินแล้วครับผมมาที่โรมแล้วตอนนี้มันก็ถึงเวลาที่ผมจะได้พิสูจน์ตัวเองก็คือเหมือนแนะนำว่านักเตะดาวรุ่งที่จะย้ายออกไปก่อนหน้านี้มีจูดเบลลิงแฮมแม้กระทั่งจอร์ดอนซานโชเนี่ยย้ายออกมาเลยครับเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองอันนี้เป็น บทสัมภาษณ์ของแทมมี่อับราฮัมที่พูดกับฟุตบอลอิตาเลียนะครับส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจไปดูทีมอื่นกันบ้างโอ้โหมีเรื่องโยกย้ายกันเพียบเลยนะฮะแล้วก็มีข่าวลือที่ถือว่าน่าสนใจนะครับมีข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโน่นี่เป็นสื่อ tier ระดับหนึ่งเลยนะฮะเขาบอกเปเชเนี่ยกำลังตัดสินใจที่จะคว้าตัวโมฮัมเหม็ดซาร่านักเตะคนสำคัญของลิเวอร์พูลมาร่วมทีมในซัมเมอร์หน้าต้องถามว่าด้านหน้านี่ยังไม่พอเลยครับดิมาเรียเมสซี่เนย์มาร์เอ็มบัปเป้หรือว่าอาจจะดึงซาร่าไปแทนเอ็มบัปเป้หรือเปล่าก็เป็นไปได้เพราะว่าตอนนี้ซาร่ายังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่และข่าวล่าสุดบอกว่า ซาร่าต้องการ 380,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ไม่แปลกนะครับถ้านักเตะยังไม่เซ็นสัญญาก็จะมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมอื่นแบบนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับขณะเดียวกันครับมีข่าวจากโรมาโน่ รายงานว่าพอป็อกบาเนี่ยตัดสินใจที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ปฏิเสธข้อเสนอเปแอสเชแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับก็น่าจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปนะครับส่วนสื่อต่างประเทศอย่างเอลนาซิองนาวนะครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ความสนใจอุสมานเดเบเล่ปีกของทีมบาร์เซโลนาเพื่อที่จะเข้ามาแทนที่ของราฮีมสเตอร์ลิงครับที่อาจจะย้ายออกจากทีมไป ก็มีหลายทีมที่ให้ความสนใจนักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้นะครับแต่ว่าสื่อนี้ไม่ใช่สื่อ tier ระดับต้นๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ฟังหูไว้หูแล้วกันส่วนข่าวที่น่าสนใจก็มีเรื่องของฟิลโฟเดนครับกำลังจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมออกไปจนถึงปี 2027 ซึ่งก่อนหน้านี้รูเบดิอาสก็ต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นโฟเดนก็มีแนวโน้มที่จะอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปนะครับขณะที่สื่ออย่างกาเซตตาเดโลสปอร์ตครับรายงานว่ายูเวนตุสกำลังมองหากองหน้าเข้ามาเสริมทีมนะครับโดยกำลังจับตาดูที่ดูซานวลาโฮวิชแล้วก็เมาโรอิคาดี้นะครับผมเชื่อว่า2คนนี้คนใดคนหนึ่งไปยูเว่แน่อิคาดี้นี่มีข่าวตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วแล้วครับแล้วดูแล้วเปเชโลแน่เพราะว่าแดนหน้าอย่างที่เราไล่ไปเมื่อกี้ 3-4 คนก็เต็มไปหมดขณะที่ดูซานวลาวิชเมื่อวานนี้ที่เราพูดถึงว่าเขาปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่แล้วก็ฟิออตั้งค่าตัวไว้ที่ประมาณ90ล้านยูโรนะครับขณะเดียวกันยูเวนตุสก็พร้อมที่จะขายอารอนแรมซี่ออกจากทีมหากได้ข้อเสนอที่น่าพอใจนะครับส่วนเดลี่เมลก็รายงานว่ายูเวนตุส ตั้งค่าตัวเวสตันแมคเคนนี่ครับกองกลางทีมชาติสหรัฐไว้ที่30ล้านยูโรโดยมีสเปอร์แล้วก็เวสต์แฮมที่ให้ความสนใจนักเตะวัย23ปีรายนี้คนนี้ฟอร์มดีมากนะฮะตอนเล่นกับชาลเก้แต่ว่าพอมาอยู่กับยูเว่ยังแทบไม่ได้ใช้งานเลยยูเว่จะโละออกจากทีมซะแล้วนะครับ อ่ะแล้วก็ที่ผมเกริ่นเอาไว้ว่าไปดูความร่ำรวยของกลุ่มทุนซาอุดิอาระเบียครับเขามีกราฟิกจากทางเว็บไซต์ต่างประเทศถ้า เข้ามาปั๊บทรัพย์สินของกลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียจะมีมูลค่าเท่าไหร่ สื่อตีครับอาจจะมองแล้วงงครับ320พันล้านปอนด์ตีเป็น เงินที่พูดกันง่ายๆคือ 3,200 ล้านปอนด์นะครับคือถ้าตีเป็น ตัวเลขนะครับถ้าตีเป็นตัวเลขที่ หลายคนอาจจะมองแล้วไม่งงนะว่าเฮ้ยกลุ่มทุนของซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่หลังจากการเทคโอเวอร์ตัวเลขตรงนี้เขาบอกว่า ขออภัย 320,000 ล้านปอนด์ก็คือล้านปอนด์อ่ะพูดง่าย 320,000 ครั้งอ่ะ คุณที่ดูว่าล้านปอนด์อ่ะ 320,000 ครั้งนี่คือตัวเลขนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมีตัวเลขอยู่ที่ 23,200 ล้านปอนด์อีกคนหนึ่ง 320,000อ่ะเราตัดตัวคำว่าล้านปอนด์ออกไปนะ อีกคนมี 320,000 อีกคนมี 23,000 คุณลองคิดดูว่าห่างขนาดไหนห่างกันประมาณ13เท่านะฮะส่วนตัวผมคำนวณแล้ว เสี่ยหมีเราเห็นจากตารางตรงนี้นะฮะเสี่ยหมีอยู่ในอันดับที่5อยู่ที่ 9.68 ก็ตีซะประมาณ10นะฮะเราตัดพันล้านปอนด์ออกนะอยู่ที่10เมื่อตีเป็น10ของเขาเนี่ยตีเป็น320ก็ประมาณ30เท่าพูดง่ายว่าเสี่ยหมี มีเงินโดยรวมน้อยกว่ากลุ่มทุนชาวซาอุ 30 เท่านะครับ อันนี้เป็นการเทียบง่ายๆ ผมตัดตัว billion พันล้านออกเลยแล้วกันนะฮะ เพื่อจะเข้าใจง่าย อีกคนมี 320,000นะฮะ ส่วนเชลซีเนี่ย มีอยู่ 9,000 เอ้ยมีอยู่ 9 ล้าน เพราะฉะนั้นตัวเลขตรงนี้อาจจะงงนิดนึงนะครับ แต่ว่าห่างกันประมาณ 30 เท่านะครับสำหรับเสี่ยหมีกับกลุ่มทุนชาวซาอุดิอาระเบีย ส่วนอีกภาพหนึ่งที่นำมาฝากกันก็เขาแซวกันเล่นๆฮะสื่อต่างประเทศบอกว่าถ้านิวคาสเซิลเทคโอเวอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วการเสริมทัพจะเป็นยังไงเนี่ยฮะเขาไล่มาโอ้มีทั้งแยนโอบลัก เออร์ลิงฮาแลนด์คริสเตียโนโรนัลโดเซร์คิโอรามอสนะเอ็นโกโลกองเต้ของเราก็มีฟานไดค์คีเลียนเอ็มบัปเป้เขาก็แซวเล่นว่าโอ้โหพอนิวคาสเซิลมีเงินเข้ามาเนี่ยสงสัยจะเทคโอเวอร์แล้ว เรียกว่าตัวผู้เล่นซูเปอร์สตาร์มาเพียบแน่นอน ก็แน่นอนครับเราแฟนเชลซีคงจับตาดูการเสริมทัพของนิวคาสเซิลแต่ภาพที่เห็นเนี่ยคงเป็นไปได้ยากนะครับ เพราะอย่าลืมว่าซื้อเข้ามาแบบนี้แน่นอนเขามีกฎเรื่องของ financial fair play ด้วยนะครับอ่ะวันนี้ข่าวก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะมาพักผ่อนที่หัวหิน แต่ว่าแหมก็อดใจไม่ได้ที่พอเห็นข่าวเยอะๆ แล้วก็อยากจะมาเล่าให้ทุกท่านได้รับชมรับฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เข้ามาชมแล้วก็คอมเมนต์มากดไลค์เนี่ยนี่แหละถือว่าเป็นเรียกว่าน้ำทิพย์ชโลมใจให้กับคนทำคลิปแบบผมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอย่าลืมกด subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาท แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่ BLUE Today หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับจุกรู